รื่องขบวนการเด็กดี เบบี้ฮีโร่ที่จะ on air ทางททบห้า วันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ขอให้เป็นละครปังๆและขอให้นักแสดงทุกคนที่มาร่วมเล่นในเรื่องนี้เป็นที่ยอมรับของทุกคนและบัดนี้ ก็ได้เลิกเวลาที่จะถ่ายทำ teaser ละครเรื่องขบวนการเด็กดีเบบี้ฮีโร่ พร้อมที่จะถ่ายทำแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่คุ้มครองทุกคนด้วย
นี้ทีมงานของ Touch Channel นะคะ ยินดีมากค่ะ ที่จะมาสัมภาษณ์เด็กๆฮีโร่ คนใหม่กันนะคะ ในละครเรื่องใหม่ขบวนการเด็กดีนะคะ เริ่มแล้วแล้วหนูชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อเค้กค่ะ
น้องเกดชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
อาเลียฉัตรบุญเปลี่ยนค่ะ
ว้ายชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
พักวรังจัตติชากุลค่ะ
จากจังหวัดอะไรหญิง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภักดิ์ศักดิ์เดชากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพิต้า
ต่อไปนะคะชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงอริยามาฮูค่ะ
อ่านั้นต้องติดตามกัน ครับทางช่องห้านะคะ ตัวต่อไปชื่ออะไรเอ่ย
เด็กชายณัฐวุฒิกิติเรืองแสงครับ
ครับ อ่า รับบทเป็นหัวหน้าก่อการร้ายครับ
อืม
สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ รับบทเป็นคุณแม่ของน้องพิชานะคะ เล่นเป็นพยาบาลค่ะ
สวัสดีครับ บังไซน้อยนะครับ ถ้าขาดผมไปสักคนหนึ่งเนี่ยกลุ่มเด็กๆหรือขบวนการเด็กๆจะไม่มีเลยนะครับบุรุษลึกลับนะครับ
อ้าวบุรุษลึกลับด้วย
ครับสวัสดีครับผมโชคปิกาจู นะครับวันนี้รับบท โจรร้อยหน้า
อ๋อ
วันนี้ก็ใส่หน้ากากมา
วันนี้ใส่หน้ากากมาด้วย
ครับ
อืม
ผมเราเคจีครับ หน้าตาอย่างนี้ก็คือทรงโจรอยู่แล้วครับ
ทรงจน
นี่ครับเป็นลูกน้อง
เออ
โจรร้อยหน้า
โจรร้อยหน้า
ครับผม
ยังไงก็ต้องรอติดตามกันในกระบวนการเด็กดีนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยจะมีบทบาทที่น่าจะสนุกขนาดไหนนะคะ
ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับรับรองมาแน่นอนครับผม
มันแน่นอน